คือมันพัฒนาจากตอนแรกที่คุยมากันกับคุณก๊อฟนะครับ ตอนแรกคุณก๊อฟเข้ามาคุยว่าเอออยากจะ
อืม
cross brand กับ DESIGNITI กับ URFACE
อืม
ทำโปรเจกต์ร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอพอทาง Mass Universe เข้ามา manage ผมว่ามันก็ดูสนุกดู
อืม ดูงานมัน
มีแก่นมากขึ้น
ขยายมากขึ้นเข้าสู่วงกว้างมากขึ้นมีการประกวดอะไรที่มันดูเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่
อืม
เพิ่มเติมขึ้น
อ่า
จากที่เราทำตอนแรกเราก็จะทำแค่กระเป๋ากับเสื้อยืดอะไรเงี้ยเนาะง่ายๆแต่พอมาอย่างเงี้ยมัน
ใช่ อืม อืม
full scale แล้ว
อืม
คือผมผมผมมองใน part ว่าถ้าเกิดจัดเป็นอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยผมก็ช่วยทำให้มันดู
เพราะว่าเรามีแจกรางวัลด้วยนะเรามีแจกรางวัลก็เลยก็เลยวันนั้นพอพอรู้ว่าจะมีแจกรางวัลว่าทำยังไงดีให้มันสนุกก็เลยทางชวนกบมาเพราะว่าทางกบเองก็จะ
น่าสนใจขึ้น
มาดูแลเรื่อง mapping ให้เราเนาะ
อืมได้ในส่วนของอีเวนต์เข้าไปด้วย
ใช่
วัน final
มีปาร์ตี้ด้วยป่ะ
ใช่มีปาร์ตี้
สุดท้าย
มีแจกเสื้อแจกอะไรอย่างเงี้ย
ก็วิธีคิด ง่ายๆเลยนะถ้ามองเป็นงานเสื้อยืดอะไรเงี้ย
อืม
คิดเป็นสองแบบก็ได้ แบบแรกคือแบบที่มีไอเดีย
อืม
แบบที่สองคือแบบที่ไม่มีไอเดียแต่ต้อง craft มากๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
แบบมีไอเดียก็คิดไปเลยทำงานให้เหมือนแบบ มีไอเดียคนใส่ได้คิดอะไรต่อหรืออะไรเงี้ยให้มันเป็นแนว
ครับ
thinking อะไรอย่างนั้นก็จะมีอยู่บ้างที่เราเห็นในลักษณะนี้แล้วแบบที่มัน craft ไปเลยก็คืองานอะไรก็ได้ที่มัน คุณใส่พลังเต็มที่กับเสื้อยืดตัวนั้นเหมือนเป็นงานศิลปะงานหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะทำช่วยให้ คนคิดว่าเออไอเสื้อตัวเนี้ย มันถูก DESIGN มาอย่าง มาอย่างตั้งใจแล้วคนก็จะสามารถนำมันไปใส่ได้
อืม กบครับ
ของส่วนตัวผมผมจะชอบคิดในเชิงว่าจะเสื้อยืดตัวนี้จะถูกใครเป็นคนใส่
อืม
เล่นกับ character คนที่จะใส่หรือว่าเรื่องไอเดียบางอย่างอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตอนจะออกแบบเราจะจะพูดถึงไอเดียเรื่องอะไรแล้วก็จะจะใส่ character อะไรไป
พี่กิฟต์ครับ
อย่างน้อยก็ต้องอยากให้ตัวเองอยากใส่ก่อน แล้วก็ อยากทำเสื้อที่แบบ อ่ามันแปลกใหม่แปลกตาอะไรเงี้ย เสื้อที่แบบไม่ค่อยมีใครเคยเห็นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นไอเดียที่ดี เพราะว่าเสื้อยืดบนโลกนี้มันทำมากันหมดแล้วอะ
อืม
จริง
ทุกซอกทุกมุมอะไรเงี้ยนะ
แต่มันก็ยังไม่พอใช่ไหม
ใช่มันก็ยังไม่พอ
เออ ก็
อ๋อ
มัน not enough
ถ้ามี ไอเดียเออ ใช่เนี่ยฮะ ถึงเข้าโปรเจกต์ว่าเออมันมีไอเดียอะไรก็ใส่เข้ามาอีก มันมันก็เผื่อพวกเราจะได้อะไรใหม่ๆขึ้นมา
อืม คือแค่คิดว่า วิธีคิดงานจริงๆมันเริ่มมาจาก ว่าเราสนใจอะไรเป็นอันดับแรกมันก็จะทำให้เรา ทำงานชิ้นนั้นได้จนจบ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจ เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันก็คงจะคิดอะไรออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือต้องต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองสนใจที่จะทำอะไรแล้วก็ทำไปบนอะไร ประมาณ
มันก็เป็นเรื่องของคนแต่ละคนที่เหมือนจะแต่งตัวแบบไหนชอบแฟชั่นอะไรก็ใส่สิ่งที่ตัวเองชอบเหมือนอย่างพี่ชายพูดเข้าไป
ใช่ ใช่
มันก็จะเป็นสไตล์ชัดเจนอย่างคนเรามันก็แต่งแฟชั่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ช่วย select ขึ้นได้
ก็คือผมว่ามันก็เยอะมากนะมีแบบว่าแต่สุดท้ายแล้วผมว่าลายมันคือลายที่มันอยู่อยู่ได้มันลายที่ร่วมสมัยแล้วก็แบบยังไงเสื้อยืดที่มันมี คอนเทนต์ดีมันก็ดูคลาสสิกตลอดเวลา
แล้วพี่ตั้มว่าไงกับที่พี่ตั้มปั้นเสื้อ เจ เอ็น ขึ้นมา
แล้วมันฮิตถล่มทลาย
มันฮิตถล่มทลายก๊อปปี้กันถล่มทลาย
<laughs> อันของ เจ เอ็น มันเป็นด้วยภาพลักษณ์ของแก๊งเราด้วยนะฮะมันก็เลยทำให้คนอยากใส่เสื้อที่เราใส่เจ
อืม อืมอืม แก๊งอะไรนะครับ
เอ็น เอส เอ็ม พี แก๊งจักรยาน
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ยังหาซื้อกันไม่ได้เลย ก็อาจจะมาทำกับ Designity นี่ก็ได้ครับผม
ดีไซน์นิตี้
ก็ถ้าพูดถึงเสื้อยืดในปัจจุบัน ผมว่า ถ้าปัจจุบันจริงๆมันก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเข้ามา
อืม
ตอนนี้มันจะสกรีนสีกี่สีทำผ้า
ปริ้นนะ
แบบไหนอะไรเงี้ยก็ได้
digital print นะ
ซึ่ง ก็คาดว่าทาง Designity มีเทคโนโลยีทุกอย่างรองรับลายของผู้เข้าประกวด คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ ก็เลยคิดว่าใส่อะไรก็ใส่มาได้เต็มที่เลย เดี๋ยวทางนี้ผลิตเอง
อืม
ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์สนุกๆที่เปิดจากทุกดีไซน์
อืมอืม ครับ สำหรับพี่ในพี่มองอีกมุมหนึ่งว่าพอดี ทุกวันนี้ในภาคธุรกิจเองเนี่ยเขาก็เอาเสื้อยืดไปเล่นเยอะเช่นว่า
อืม
ทำ marketing อะไรสักอย่างหนึ่งก็อ่ะ
อืมอืม
ทำปั๊มเสื้อยืดกันมาแจกทำปั๊มเสื้อยืดกันมาขายอะไรเงี้ยมันก็วงการเสื้อยืดมันก็ไปได้ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าการออกแบบเสื้อยืดมัน มันง่ายจริงๆผมว่ามันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
อืม
คือบางคนทำออกมาก็ขายไม่ได้ก็เยอะอะไรเงี้ย
ผมว่า
แล้วแต่ช่วงด้วย
ออกออกแบบเสื้อมันดูไม่ค่อยยากหรอกแต่ผมว่าออกแบบแล้วให้คนอยาก
ใช่ ชอบ
อยากซื้อใส่
ซื้อใส่เนี่ยแหละอันเนี้ยคือความยาก
ผมว่าในโครงการเนี้ย ที่เรา collab กันเนี่ยสี่ห้าคนในในกลุ่มคนที่
Too many มากเลย
ที่เออที่เป็นอย่างนี้แล้วอะผมว่ามันเป็นเวทีที่เหมือนกับดูหน้าคณะกรรมการมันคือคนที่จะคอยพูดกับคุณแล้วเข้าใจคุณแล้วแหละมันไม่ใช่เวทีที่แบบคุณไปประกวดแล้วแบบเอาไอ้แก่ที่ไหนที่ไม่รู้เรื่องแฟชั่นมาตัดสินก็ไม่รู้
ครับ โอ้ย คุณจี๊ดมากเลย
<laughs> นั่นแหละฮะมันเหมือนเราคุยกันเองอ่ะเราก็ศึกษางาน
ใช่ใช่ ใช่
งานแฟชั่นงาน street อะไรอยู่อ่ะคุณส่งมาเลยมันมันถ้าแบบคุณดีมันก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรที่มันเยอะแยะ
ใช่ ใช่
อืมทำอะไรที่มันเป็นคุณครับผม
แล้วลายลายเสื้อผมว่ามันไม่มีถูกผิดนะฮะเอาเอาเอาความเป็นตัวของนักออกแบบใส่มาเลยฮะ
มันจะยากกับพี่กบไป mapping นะครับถ้าเกิดลายที่เขาเข้ารอบ
เออจริงๆสำหรับผมผมชอบนะผมว่ามันก็ตื่นเต้นดี
อ่า
ผมก็อยากเห็นลายแปลกๆที่มัน
ที่แมปยาก
เสื้อเสื้อเสื้อยืดคือพอเราเห็นมันสกรีนมันคือภาพนิ่งนะเมื่อเมื่อเมื่อลายเหล่านี้มันถูกเคลื่อนไหวบนเสื้อยืดอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะ
ๆอืม
น่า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 จะสนุกสำหรับในมุมเรานะ
อืมอืม
ผมว่าเอาความอยากทำความกระหายที่แบบอยากออกแบบอะไรเงี้ยใส่เข้าไปไม่ได้ดู
อืม อืม
มีอะไรอยู่ในนั้น
อืม
ก็ในโปรเจกต์นี้ลายเสื้อที่ถูกคัดเลือก
ครับ
ก็จะถูกไปนำเป็นกระเป๋า
จะได้ไปทำกระเป๋า ทำกระเป๋า
ฮะในในอ่า pattern ใหม่ของเราฮะที่กำลังทำอยู่
ยังไม่ได้ออกที่ไหนเลยอ่ะแต่
ยังไม่ได้ออกที่ไหนเลยก็ เผลอๆก็จะได้ออกอ่ะ Designity เป็นที่แรกเหมือนกัน ครับ
ส่วนพี่กบก็
ก็เดี๋ยวลองดูมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ฮะ
ส่วนพี่กบ
ผมก็วันคงเป็นวัน
ปาร์ตี้
อ่าปาร์ตี้แล้วก็วันที่ ประกาศผล ของงานนี้อะไรเงี้ยคงเป็นอีเวนท์ที่ก็ก็น่าน่าจะสนุกแล้วคิดว่าพวกเราก็อยากทำให้มันเป็นปาร์ตี้ที่ ที่สนุกจริงๆใช่ไหมครับ
อืม ยังไงก็ส่งมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรารอรอตรวจ
รอรอรอดูอยู่ฮะก็
อืม
ก็น่าจะได้ดูงาน
เรามีเวลาเยอะไหมเนี่ย
ก็ เรามีเวลาตรวจประมาณสองวันอ่ะ
สบาย
เรามีเวลาตรวจสองวัน
คนละชิ้นสองชิ้นนะ
<laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวพอจบอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีแคมเปญ คล้ายๆกับ Artist Series อะเนอะว่าแบบ ก็เดี๋ยวรอดูของพี่กิฟต์ของพี่ตั้มของพี่กบ
อ่ะ
ในอนาคตว่าจะเป็นยังไง
ใน ส่วนโปรเจกต์แต่ละคนต่อไป
ส่วนตัวใช่อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะครับ เพราะนั้นมันไม่มัน
เปิดหัวแรงๆครับ
not enough จริงๆครับ โอเคก็เท่านี้เนาะ
โอเคครับ